ก็วันนี้แนะนำนะครับ วิธีการเช็คหัวแมกนีตรอนนะครับ ให้ชมนะครับผม ว่าดีหรือเสียนะครับ เช็คเบื้องต้น อันดับแรกนะครับ ปรับมิเตอร์ไปที่โหมดวัดสายขาดนะครับ นี่ฮะ เอาปลายเข็มเนี่ยแตะกันนะครับเขาเรียกง่ายๆครับ พูดง่ายๆภาษาช่างโหมดวัดสายขาดนะครับ ตัวนี้นะครับดีครับ ต้องวัดแบบนี้ครับที่บอกดี นี่เป็นขานะครับสองขา ด้านหนึ่งนะครับ แตะที่ตัวนะครับ อีกด้านหนึ่งแตะที่ขาจะต้อง ไม่ถึงนะครับ ไม่ช็อตนะครับ อย่างนี้ไม่ดังนะครับ เนี่ยครับไม่ช็อตถ้าช็อตจะดัง สองขานี้นะครับขดลวดเส้นเดียวกันนะครับ จะต้องดังถ้าขาด ถ้าแตะแบบนี้แล้วไม่ดังก็คือเสียนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ช็อตเนี่ยมองสภาพภายนอกใหม่เอี่ยมเลยนะครับ โตชิบ้า ดูดีดูไม่ออกเลยนะครับว่าเสียนะครับ ผมไม่มีรอยไหม้ที่หัวก็ไม่มี ทีนี้มาดูนะครับ วิธีการวัดว่ามันช็อตแบบไหน แต่ที่ตัวนะครับข้างหนึ่ง เนี่ยครับ ช็อตไหมครับนี่ช็อต นี่คือช็อตลงกาวนะครับ ขาปลั๊กเนี่ยช็อตลงไปที่ตัว อันนี้ก็ปกติไม่ขาดแต่ช็อตนะครับ ซ้ายช็อตขวาช็อต นะครับผมนี่คือเสียนะครับไม่ต้องไปทดสอบประกอบกับเครื่องเลยนะครับ วัดนี่เรารู้เลยว่าเสีย เบื้องต้นนะครับ เมื่อวัดแล้วดีนะครับ ก่อนที่จะขายให้กับลูกค้านะครับ ต้อง นี่ใส่เครื่องเสียบปลั๊กทดสอบ นะครับเอาน้ำใส่แก้ว น้ำใส่แก้วใส่เข้าไปในเตานะครับ น้ำเดือด นะครับ ถึงขายนะครับผม ประมาณนี้เลยขอบคุณครับ